ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิว รถไถมือสองนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ค่ะ ร้านวอเจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ เจ้าของร้านรีวิวเองค่ะ ขายสินค้าเอง จัดส่งสินค้าเองนะคะ วอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า นะคะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ แล้วก็เบอร์เดิมที่ยังใช้อยู่ก็จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม นะคะ สามเบอร์นี้ติดต่อได้ปกตินะคะ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรค่ะ เช้าวันที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วค่ะ ก็ขอให้ เดือนกันยายนค่ะ เป็นเดือนที่ดีของร้านของเรานะคะ ยอดขายทะลุเป้าค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายดีนะคะ บริการดุจญาติมิตรค่ะ ต้องที่วอเจริญแทรกเตอร์นะคะ คันแรกค่ะ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี คันนี้จดปี หกหก เลยนะคะ ปีสุดท้ายเลยค่ะ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมงการทำงานค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าค่ะ ใบดันดินแล้วก็จะมีผานพวนตราช้างมาให้นะคะ หน้าหลังค่ะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หากลูกค้าอยากได้โรตารี่ครบ อ่าเป็นสี่ชิ้นนะคะ ก็จะมี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ใช้งานน้อยๆนะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ร้านของเราจำหน่ายเงินสดนะคะ ไม่มีผ่อนดาวค่ะ หรือว่าลูกค้าทำเรื่องยื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านมานะคะ ถัดมาค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ปี หกห้า นะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ คันนี้ก็ สามร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ สวยๆเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะ ปี หกห้า สามร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ สำหรับ สามสิบสอง แรงปีใหม่ๆ ชั่วโมงน้อยๆนะคะ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวตัว เอส พี นะคะ คันนี้ แปดร้อย ชั่วโมงปี หกห้า ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดิน แล้วก็จะมีผานพวนค่ะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดินก็จะมีผานพวนครบเซตค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดิน แล้วก็จะมีผันพวนใหม่ให้แบรนด์ตาเพชรไปนะคะ ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ หัวกระโปรงใหม่เบิกศูนย์ค่ะ ชุดไฟหน้าไฟตานะคะ หลังคาใหม่ค่ะ แล้วก็มีเสาใหม่นะคะ คันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จดทะเบียนปี หกสี่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้ปี ห้าเจ็ด นะคะ ตัวรถใบดันดิน ผานพวนค่ะ ยางหน้า แปดสิบ ยางหลัง หกสิบห้า นะคะ ผานพวนเป็นผานพวนมือสองของตาช้างนะคะ เก็บทำสีค่ะ เช็คสภาพไว้ให้พร้อมใช้ทั้งเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถเป็นรถเครื่องเดิมไม่ได้ทำเครื่องนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้ลูกค้า เอ่อ เดี๋ยวนะ ลูกค้าอยู่เสลภูมิค่ะ ลูกค้าอยู่เสลภูมิร้อยเอ็ดนะคะ จองไว้ค่ะ ใส่ยางใหม่สีเส้นนะคะ คันนี้ก็รอจัดส่งอยู่นะคะ ยังไม่ทันได้เลิกนะคะ เลิกลูกค้าน่าจะประมาณเกือบสิ้นเดือนค่ะ อ่า แม่ค้าทำเสร็จแล้วก็เลยขออนุญาตเอามาจอดโชว์หน้าร้านด้วยนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปี หกศูนย์ ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดินค่ะ แล้วก็จะมีผานพวงนะคะ คันนี้ขายตามสภาพก่อนเครื่อง เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ รถก็เป็นรถไล่นะคะ เป็นรถไล่ค่ะ พวก เอ่อ พวกซีล พวกอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เคยแกะ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับ แอล ห้าศูนย์ ดี ที ปี หกศูนย์ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะคะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานพวนค่ะ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปเก็บสภาพทำสีนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Ford หกหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ มีเล่มทะเบียนตัวรถใบดันดินผานพวนนะคะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ เครื่องไม่ดีใส่ได้ทุกเกียร์ค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้ลูกค้าจาก เอ่อ เดี๋ยวนะ ลูกค้าจากห้วยพึ่งนะคะ ห้วยพึ่ง กุฉินารายณ์นะคะ ตัวนี้ของลูกค้ากุฉินารายณ์ค่ะ ลูกค้ามาจองไว้น่าจะวันที่สี่แล้วนะคะ ลูกค้าเลิกรับรถประมาณกลางเดือนค่ะ ก็ขออนุญาตเอามาจอดโชว์หน้าร้านหน่อยนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกสี่ค่ะ ตัวรถชุดตักถังถ่วงนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ปีหกสี่ค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ปีหกสอง ตัวรถใบดันดิน แล้วก็จะมีผานสามนะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หลังคาใหม่เบิกศูนย์ ยางหลังใหม่หนึ่งคู่นะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ ฟอร์ด หกพันหก ค่ะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท มีคลิปแยกให้อยู่นะคะ เป็นฟอร์ดไถพร้อมกันสองคันค่ะ ของเมื่อ สองสาม วันก่อนนะคะ เป็นฟอร์ด หกพันหก แล้วก็ฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ มีคลิปแยกให้อยู่นะคะ ดี ซี หกศูนย์ เก้าหมื่นเก้า ไอ เก้าหมื่นห้า ค่ะ พวกนี้ก็เป็นผานมือสองนะคะ ถังปุ๋ย เก้าพันเก้า ค่ะ ยกกล้อง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย แล้วก็มียกกล้อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ ริปเปอร์ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย โรตารี่ สามหมื่นเก้า สี่หมื่นสาม ผานพวน ยี่สิบสี่ สามหมื่นเจ็ด ค่ะ ผานพวน ยี่สิบสอง สองหมื่นเก้า ค่าสปริง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ริปเปอร์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ ขุดมันช่างโย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ขุดมัน ดี ซี เค หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ขุดมัน วี เจ ที เก้าพันห้า ค่ะ ช่วงนี้โจรเยอะนะคะ ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มี Facebook ที่เขาปลอมชื่อร้านออกไปแล้วนะคะ ตั้งชื่อเหมือนกันเลยค่ะ วอเจริญแทรกเตอร์นะคะ ยังไงก็ดูรายละเอียดดีๆนะคะ อย่างของแม่ค้ามีเพื่อนอยู่ สองพันสี่ร้อย กว่าคนนะคะ ตัวที่เขาปลอมขึ้นมาเอาหน้าโปรไฟล์แม่ค้า แล้วก็ภาพแบ็คหลังที่เป็นภาพร้านค้าของแม่ค้าไปด้วยนะคะ เพื่อนเขาจะเพิ่งมีแค่ไม่กี่คนนะคะ คนกดติดตามก็มีไม่กี่คนนะคะ แล้วก็เขาก็จะไปลงราคาถูกๆกว่าของเราปกตินะคะ ระวังไว้ด้วยนะคะ แจ้งแล้วนะคะ เตือนแล้วนะคะ แม่ค้าได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะ ทางร้านไม่มีส่วนรู้เห็นต่างๆนะคะ สำหรับการที่เอาภาพรถไถของเราออกไปขายในราคาถูกๆนะคะ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาของเราโดยตรงเลยนะคะ เน้นเบอร์โทรศัพท์เลยนะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ หากเขาให้ อ่าทักแชทหรือว่าลูกค้าทักแชทไปไปเห็นลงถูกๆแล้วทักแชทไปนั้น อันนั้นเขาจะขอให้คุณวางมัดจำเขาก่อนที่จะเขาไปก่อนที่จะเข้าไปดูรถนะคะ อันนี้ไม่ใช่ อ่าที่ร้านของเรานะคะ หน้าร้านของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็นค่ะ ไม่มีรับมัดจำก่อนเข้ามาดูรถนะคะ การที่จะมัดจำทางร้านจบหน้าร้านจบออนไลน์ก็ต้องวางมัดจำแต่ คือคุยรายละเอียดกับเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว มั่นใจในการวิดีโอคอลดูรถต่างๆ นานาตรวจสอบต่างๆ นานาแล้ว ลูกค้าอุ่นใจแล้วในราคารถที่เป็นราคาท้องตลาดนะคะ ไม่ใช่ราคาถูกๆถูกเกินๆอย่างนั้นไม่ไม่ใช่ร้านค้านะคะเออโดอ่าก็คือโดนแอบอ้างไปนะคะ คือย้ำตามคลิปของ YouTube เลยนะคะ ราคารถไถแต่ละคันหากถูกไปกว่านี้หลายๆแสนพึงระวังไว้เลยนะคะ ที่เราไปเจอตามเพจตามหน้า Facebook นะคะ ถือว่าเขาปลอมแปลงรายละเอียดของเราออกไปนะคะ ให้ซื้อขายผ่านทาง YouTube กับแม่ค้าโดยตรงเลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทร มาคุยกับแม่ค้าได้เลยนะคะ จบหน้าร้านจบออนไลน์วางมัดจำเช่นเดิมค่ะ ตัวตัดหญ้าตราเพชรนะคะ ขายดีค่ะ เมตรยี่สิบอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เมตรสี่สิบอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โปรลดหน้าร้าน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อชิ้นนะคะ รับเองค่ะ หรือราคาเต็มจัดส่งให้ฟรี สองร้อย กม.ค่ะ เครื่องอัดฟางนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวรุ่น หนึ่งสามห้า นะคะ แล้วก็มีตัว ตัวยกมันเข้ามานะคะ ตัวยกมันติดกับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ท่านไหนอยากได้ตัวยกมันที่ติดกับรถ สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ เหล็กหนาๆค่ะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ครบชุดแบบนี้เลยค่ะ ท่านไหนสนใจ แวะเข้ามาดูได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ทันได้ถอดลงจากรถค่ะ มาเช็คระบบของเขาได้นะคะ ขายตามสภาพค่ะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ตัวยกมันนะคะ หน้าร้านของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อย เอ่อ หกสิบเจ็ด อ๋อค่ะ เดี๋ยวท่านไหนอยากจะจองตัว แอล สามสี่ ศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที มีเล่มทะเบียนนะคะ จดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง ค่ะ ตัวรถ ใบดันดิน ผานพวน ยางใหม่สี่เส้นนะคะ จบในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ รถไม่ได้ทำเครื่องนะคะ รถเครื่องดีมีกำลังค่ะ เอามาแค่เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว แล้วก็เก็บงานสีนะคะ หลังคงหลังคาต่างๆค่ะ ตัวไหนไม่ดีเขาก็เปลี่ยนออกไปนะคะ แล้วก็ งานสี ค่ะกำลังขึ้น งานนะคะ ท่านไหนสนใจก็ โทรเข้ามาจองได้นะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที ยางใหม่สี่เส้น เก็บสภาพไว้พร้อมใช้นะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกับสวัสดีทุกๆท่านค่ะ ขอให้เป็นเดือนที่ดีของทุกๆท่านนะคะ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ